เคยลองไล่ดูชื่อเดือนท้ายๆของปีแล้วรู้สึกแปลกๆไหมครับ
แปลกๆยังไงเหรอคะ
ก็อย่างเดือนกันยาหรือ September นะครับคำว่า Septem ในภาษาละตินมันแปลว่า 7
อ๋อ
แต่กันยากลับเป็นเดือนที่ 9 ของปี
จริงด้วยค่ะ มันเหมือนเป็นรหัสที่ซ่อนอยู่ต่อหน้าต่อตาเราเลย
ใช่ครับ
พอเราเห็น October ที่มาจาก Octo ซึ่งก็คือ 8
เหมือน Octopus
ใช่ค่ะ แต่กลับเป็นเดือนที่ 10 November ที่ Novem คือ 9 เป็นเดือนที่ 11 แล้วก็ December ที่ Decem คือ 10 กลายเป็นเดือนที่ 12
ชัดเลยครับว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเลขพวกนี้มันขยับไป 2 ตำแหน่ง
อืม
คำถามก็คือ อะไรคืออะไรบางอย่างที่ว่านั่นแหละครับ 2 เดือนแรกมันหายไปไหน หรือว่ามันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก
นั่นสิคะ วันนี้เราจะมาสืบสวนเรื่องนี้กันค่ะ เราจะย้อนรอยไปถึงปฏิทินโรมันโบราณเลย เพื่อไขปริศนาว่าปฏิทิน 10 เดือนเนี่ยกลายมาเป็น 12 เดือนที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ได้ยังไง และเรื่องนี้มันเป็นมากกว่าแค่การนับเลขที่ผิดเพี้ยนไปนะคะ แต่มันคือการเปิดบันทึกประวัติศาสตร์ที่สะท้อนวิธีคิด วิถีชีวิต ความเชื่อ ไปจนถึงการเมืองของชาวโรมันเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนได้แบบน่าทึ่งเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดต้องย้อนกลับไปไกลถึงยุคก่อตั้งกรุงโรมเลย
ค่ะ
สมัยนั้นปฏิทินของชาวโรมันมีแค่ 10 เดือนจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ปีใหม่ของเขาไม่ได้เริ่มวันที่ 1 มกราคมเหมือนเรา
และจุดนี้แหละค่ะ คือกุญแจดอกสำคัญของปริศนาทั้งหมดเลย
ครับ
เพราะการที่ปีของพวกเขาเริ่มต้นที่เดือนมีนาคม มันกำหนดมุมมองต่อเวลาและฤดูกาลทั้งหมดเลยค่ะ เดือนแรกของปีโรมันก็คือ March ซึ่งตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่เทพเจ้ามาร์สเทพแห่งสงคราม
อ๋อ ฟังดูสมเหตุสมผลในแบบของชาวโรมันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คือพอฤดูหนาวอันโหดร้ายผ่านไปอากาศเริ่มอุ่นขึ้น
ก็ได้เวลาออกรบพอดี
ใช่ใช่ เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นฤดูการสงครามและการเกษตร ซึ่งเป็นสองเสาหลักของอาณาจักรเลย
ถูกต้องเลยค่ะ พอเริ่มต้นปีด้วยการทหารแล้วเดือนถัดๆมาก็สะท้อนถึงการกลับมาของชีวิตและธรรมชาติ เดือนที่ 2 ของพวกเขาก็คือเดือนเมษายนหรือ April
ครับ
มีรากศัพท์มาจากคำว่า apere ในภาษาละติน ที่แปลว่าการเปิดออก หรือการเบ่งบาน
เหมือนกับการผลิบานของดอกไม้หลังความหนาวเย็น เป็นภาพที่สวยงามมากเลย แล้วเดือนต่อมาล่ะครับ
เดือนที่ 3 ก็คือเดือนพฤษภาคมหรือเมย์ก็ตั้งชื่อตามเทพีมายา ซึ่งเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์
อ๋อ ก็คือเกี่ยวกับการเกษตรโดยตรง
ใช่ค่ะ ส่วนเดือนที่ 4 มิถุนายนหรือ June ก็มาจากชื่อของเทพีจูโน ราชินีแห่งทวยเทพ ซึ่งเป็นเทพีผู้คุ้มครองการแต่งงานและครอบครัว
แสดงว่าเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนมงคลสำหรับการแต่งงานมาตั้งแต่สมัยนั้นเลย
ชาวโรมันเชื่ออย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้โห จะเห็นได้เลยว่า 4 เดือนแรกของปีโรมันโบราณเนี่ยมีความหมายเชื่อมโยงกับแก่นของชีวิตพวกเขามากๆเลย ทั้งสงคราม ธรรมชาติ การเติบโตครอบครัว
มันไม่ใช่แค่เครื่องมือบอกวันเวลา แต่มันคือคู่มือการใช้ชีวิตของคนยุคนั้นเลยค่ะ เดือนไหนควรทำอะไร มันถูกฝังอยู่ในวัฒนธรรมผ่านชื่อเดือนพวกนี้
แต่พอมาถึงตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องมันมีจุดหักเหที่น่าสนใจ
ยังไงคะ
เพราะหลังจากตั้งชื่อ 4 เดือนแรกอย่างสวยหรู มีความหมายลึกซึ้ง ดูเหมือนว่าชาวโรมันจะหมดมุก หรือไม่ก็เริ่มขี้เกียจแล้ว
<laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
พวกเขาเลยใช้วิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุด คือเรียกชื่อเดือนตามลำดับตัวเลขในภาษาละตินไปเลย
เป็นการเปลี่ยนโหมดที่ค่อนข้างกระทันหันเลยนะคะ จากโลกแห่งทวยเทพมาสู่โลกของคณิตศาสตร์ล้วนๆ
ใช่ครับ
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้สะท้อนความขี้เกียจซะทีเดียวก็ได้นะคะ แต่อาจจะสะท้อนว่าช่วงเวลา 4 เดือนแรกนั้นสำคัญที่สุด ส่วนที่เหลือของปีอาจจะเป็นช่วงทำงานเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรื่อยๆ เลยไม่จำเป็นต้องมีชื่อพิเศษอะไร
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ แสดงว่าพอพ้นช่วงสำคัญไป ก็เข้าสู่โหมดทำงานปกติ เลยเรียกกันง่าย ๆ ว่าเดือนที่ 5 เดือนที่ 6
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ซึ่งเดือนที่ 5 ของปีก็เลยถูกเรียกว่า Quintilis
ควินติลิส
ครับ มาจากคำว่า Quintus ที่แปลว่า 5 เดือนที่ 6 ก็เรียกว่า Sextilis มาจาก Sextus ที่แปลว่า 6
และหลังจากนั้นก็คือชื่อที่ไขปริศนาให้เราได้ในตอนแรกเลยค่ะ เดือนที่ 7 คือ September 8 คือ October 9 คือ November และปิดท้ายปีที่เดือนที่ 10 คือ December
ซึ่งในยุคของพวกเขาชื่อกับลำดับเลขมันตรงกันเป๊ะเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือโครงสร้างดั้งเดิมของปฏิทิน 10 เดือนของชาวโรมัน
ครับ
แต่ปฏิทินอย่างที่บอกค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่ง มันเปลี่ยนแปลงได้ตามบริบททางสังคมและการเมือง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็เกิดขึ้นกับเดือนที่ตั้งชื่อตามตัวเลขนี่แหละค่ะ
เดือนที่ 5 กับเดือนที่ 6 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกเปลี่ยนชื่อไปตลอดกาลเพื่อเป็นเกียรติแก่สองผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โรมัน
เรื่องนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมาก เหมือนกับว่าอำนาจของมนุษย์เริ่มเข้ามามีบทบาทเหนือปฏิทินที่เคยอิงกับเทพเจ้าแล้ว เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นในปี 44 ก่อนคริสตกาล หลังจากที่จูเลียสซีซ่าถูกลอบสังหาร เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา สภาโรมันก็เลยเปลี่ยนชื่อเดือนที่ 5 ซึ่งเป็นเดือนเกิดของซีซ่าจากควินทิลิส
ให้กลายเป็นจูเลียส
หรือที่เราเรียกกันว่า July กรกฎาคมในปัจจุบัน
ซึ่งการให้เกียรติซีซ่าด้วยวิธีนี้มันสมหมมากนะคะ เพราะตัวจูเลียสซีซ่าเองก็เป็นผู้ปฏิรูปปฏิทินครั้งสำคัญ ที่เรียกว่าปฏิทินจูเลียน ซึ่งเป็นรากฐานของปฏิทินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลย
อ๋อ เหมือนการยอมรับว่าเขาคือผู้จัดระเบียบแห่งกาลเวลา
ใช่ค่ะ และการกระทำนี้ก็ได้กลายเป็นต้นแบบให้กับผู้นำคนถัดมาด้วย
แน่นอนเลยครับ หลายสิบปีต่อมา ออกัสตัสซีซ่าจักรพรรดิองค์แรกแห่งโรม
ทายาทบุญธรรมของจูเลียสซีซ่าร์
ครับ ท่านก็ได้รับการยกย่องในลักษณะเดียวกัน สภาได้เปลี่ยนชื่อเดือนที่ 6 คือ Sextilis ให้เป็น Augustus หรือ August สิงหาคม
และการเปลี่ยนชื่อเดือนสิงหาคมนี่มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การให้เกียรตินะคะ มันคือการประกาศชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะชัยชนะที่อียิปต์ที่ทำให้พระองค์สามารถรวบรวมอาณาจักรได้สำเร็จ
เหมือนการประกาศยุคสมัยใหม่
ใช่ค่ะ เป็นการประกาศถึงยุคแห่งสันติภาพที่เรียกว่า Pax Romana ที่พระองค์เป็นผู้สร้าง
เรื่องของซีซ่านี่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ เหมือนกับว่าผู้นำสามารถจารึกชื่อตัวเองลงบนเวลาได้เลย แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นเรื่องของปฏิทิน 10 เดือนอยู่ดี
อืม ใช่ค่ะ
มันยังไม่ได้แก้ปริศนาแรกของเราเลยว่า แล้วอีก 2 เดือนมันโผล่มาจากไหนกันแน่ครับ
คำตอบของคำถามนี้อาจจะทำให้เราต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเวลาไปเลยนะคะ เพราะสำหรับชาวโรมันในยุคแรกเริ่มเนี่ย ช่วงเวลาราวๆ 61 วันในฤดูหนาวที่อยู่ต่อจากเดือนธันวามันถูกมองเป็นช่วงเวลาที่ไร้ค่าค่ะ
ไร้ค่า ฟังดูรุนแรงจังเลยนะครับ เวลาจะไร้ค่าได้ยังไง
ในมุมมองของสังคมที่ขับเคลื่อนด้วยการเกษตรและการทหารเป็นหลัก ช่วงเวลานั้นมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ อากาศหนาวจัด หิมะตกหนัก
ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ เพราะปลูกอะไรก็ไม่ได้ จะยกทัพไปรบก็ลำบากมาก พูดง่าย ๆ คือเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีกิจกรรมสำคัญของรัฐเกิดขึ้นเลย มันคือช่วงเวลาแห่งการรอคอย
โห นี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก ๆ เลย แสดงว่าพวกเขาไม่ได้มองว่าเวลาต้องเดินไปข้างหน้าตลอด 365 วันเหมือนเรา แต่มีช่วงที่เวลาเหมือนจะหยุดหรือหายไปเฉย
มันคือช่องว่างในปฏิทินอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ๆ ช่องว่าง
ไม่มีการตั้งชื่อเดือน ไม่มีการนับวันอย่างเป็นทางการ ชีวิตผู้คนก็ดำเนินไปแบบวันต่อวัน ส่วนใหญ่ก็คือเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน รอให้ฤดูหนาวผ่านพ้นไป เพื่อที่จะได้เริ่มต้นปีใหม่อีกครั้งในเดือนมีนาคม
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ช่องว่างไร้ชื่อนี้ถูกเติมเต็มขึ้นมาล่ะครับ ปฏิทินแบบมีรูโหว่แบบนี้มันใช้ได้นานแค่ไหนกัน
มันใช้ได้แค่ช่วงแรก ๆ ค่ะ พอเวลาผ่านไปนานเข้าปัญหาก็เริ่มเกิด
ครับ
ปฏิทิน 10 เดือนที่มีวันแค่ประมาณ 340 วัน บวกกับช่วงว่างอีกประมาณ 61 วัน มันไม่สอดคล้องกับวงโคจรของโลกและดวงอาทิตย์ที่แท้จริง
อ๋อ ฤดูกาลก็เริ่มคลาดเคลื่อน
ใช่ค่ะ นานวันเข้าฤดูกาลก็เริ่มเพี้ยนไปเรื่อยๆ เทศกาลทางศาสนาที่ควรจะจัดในฤดูใบไม้ผลิกลับไปตกอยู่ในช่วงที่อากาศยังหนาวจัด มันสร้างความสับสนวุ่นวายอย่างมาก
ก็คือปฏิทินเริ่มรวนแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ จนกระทั่งในยุคของกษัตริย์นูมาปอมปิลิอุส ในช่วงประมาณ 700 ปีก่อนคริสตกาล พระองค์ได้ตัดสินใจปฏิรูปปฏิทินครั้งใหญ่ โดยการสั่งให้เพิ่มเดือนใหม่เข้าไปอีก 2 เดือน เพื่อเติมเต็มช่องว่างในฤดูหนาวนั้น
และ 2 เดือนนั้นก็คือมกราคมกับกุมภาพันธ์นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
การเลือกชื่อให้ 2 เดือนใหม่นี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ๆ โดยเฉพาะเมื่อมันต้องมาเติมเต็มช่องว่างที่ดูว่างเปล่า พวกเขาเลือกชื่อที่สะท้อนความสิ้นสุด หรือการเริ่มต้นใหม่กันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคำตอบก็คือทั้งสองอย่างเลย เดือนแรกที่เพิ่มเข้ามาคือ Januarius หรือ January มกราคม
ครับ
ตั้งชื่อตามเทพยานุส ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่มีลักษณะพิเศษมากคือ มีสองใบหน้า ใบหน้าหนึ่งมองไปยังอดีต ส่วนอีกใบหน้าหนึ่งมองไปยังอนาคต
โห เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ คือมองย้อนกลับไปในปีเก่าที่เพิ่งผ่านไป และในขณะเดียวกันก็มองไปข้างหน้าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปีใหม่
ใช่ค่ะ ยานุสยังเป็นเทพเจ้าแห่งการเริ่มต้น ทางเข้าออกและประตูทุกบาน การตั้งชื่อเดือนตามเทพองค์นี้ จึงเป็นการสื่อว่านี่คือประตูบานใหม่ของเวลา
แล้วอีกเดือนล่ะครับ กุมภาพันธ์
ส่วนเดือนถัดมาคือ Februarius หรือ February ชื่อนี้ไม่ได้มาจากเทพเจ้าโดยตรง แต่มาจากคำว่า Februa ซึ่งเป็นชื่อของเทศกาลโบราณแห่งการชำระล้าง
ชำระล้าง อ๋อ หมายถึงเป็นเดือนสำหรับการทำความสะอาด ล้างสิ่งไม่ดีหรือเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในปีเก่าออกไป
เพื่อเตรียมตัวให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่อย่างเป็นทางการในเดือนมีนา
เข้าใจแล้วครับ
เทศกาลนี้อาจจะรวมถึงการปัดกวาดบ้านเรือน การทำพิธีบูชายัญเพื่อชำระล้างบาป มันคือเดือนแห่งการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและความไม่บริสุทธิ์ทั้งทางกายและทางใจ เพื่อต้อนรับการเริ่มต้นใหม่ในฤดูใบไม้ค่ะ
เอาละครับ พอเราได้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายมาแล้ว ภาพทั้งหมดก็ชัดเจนขึ้นมาทันทีเลย
อืม
การที่กษัตริย์นูมาปอมปิเลียสเพิ่มเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์เข้ามาในปฏิทินนี่เอง ที่เป็นตัวการทำให้ลำดับของเดือนอื่นๆ มันเพี้ยนไปหมด
ในช่วงแรกที่เพิ่มเข้ามา 2 เดือนนี้ถูกแทรกไว้ท้ายสุดของปีนะคะ คือเป็นเดือนที่ 11 และ 12 ต่อจากเดือนธันวาคม
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้ปีใหม่ยังคงเริ่มต้นที่เดือนมีนาคมตามประเพณีเดิม แต่ต่อมาในยุคหลังๆ ประมาณ 153 ปีก่อนคริสตกาล ชาวโรมันได้มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่อีกครั้ง
ครับ
โดยให้เดือนมกราคม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ และเป็นชื่อของเทพยานุส กลายเป็นเดือนแรกของปีอย่างเป็นทางการ
และพอเอามกราคมกับกุมภามาวางไว้ข้างหน้าสุดของปฏิทิน
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ดันเดือนที่เหลือทั้งหมดให้ขยับลำดับถอยหลังไป2ตำแหน่ง
ถูกต้องเลย
มีนาคมที่เคยเป็นเดือนที่ 1 ก็กลายเป็นเดือนที่ 3 และที่สำคัญคือกลุ่มเดือนตัวเลขที่เป็นหลักฐานของเรา September ที่เคยเป็นเดือนที่ 7 ก็ถูกดันไปเป็นเดือนที่
October จาก 8 ไป 10 November จาก 9 ไป 11 และ December จาก 10 ไป 12
นี่เองคือคำตอบของปริศนาทั้งหมด
ใช่ค่ะ ชื่อเดือนยังคงเป็นชื่อเดิมที่สะท้อนลำดับเก่า แต่ละตำแหน่งในปฏิทินได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะการปฏิรูปถึง2ครั้งใหญ่
ดังนั้นที่ชื่อกับตัวเลขมันไม่ตรงกัน ก็เพราะมันเป็นเหมือนซากฟอสซิลทางภาษา ที่ยังคงหลงเหลืออยู่จากโครงสร้างปฏิทินแบบเก่านั่นเอง
ๆ ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือผลลัพธ์สุดท้ายของการผสมผสานปัจจัยหลายอย่าง ตลอดช่วงเวลาหลายร้อยปี มีทั้งเรื่องความเชื่อทางศาสนา ความจำเป็นด้านการเกษตรและฤดูกาล ยุทธศาสตร์ทางการทหาร และท้ายที่สุดคือเรื่องการเมืองและการเชิดชูเกียรติของผู้นำ
ปฏิทิน 12 เดือนที่เราใช้กันทุกวันนี้ จึงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ
สรุปแล้วการสนทนาเจาะลึกในวันนี้ทำให้เราเห็นว่า ปฏิทินที่เราดูอยู่ทุกวันจนชินตา แท้จริงแล้วมันมีประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่ง และมีเรื่องราวซ่อนอยู่เบื้องหลังชื่อของทุก ๆ เดือนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
การทำความเข้าใจที่มาของชื่อเหล่านี้ ก็เหมือนกับการได้เปิดหน้าต่างบานเล็ก ๆ เพื่อมองเข้าไปในโลกยุคโบราณ เห็นว่าผู้คนในสมัยนั้นให้ความสำคัญกับอะไร และมีวิถีชีวิตที่ต่างจากเราอย่างสิ้นเชิง
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะ ปฏิทินดูเหมือนเป็นแค่เครื่องมือบอกเวลา แต่จริง ๆ แล้วมันคือบันทึกทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนว่าสังคมในแต่ละยุคสมัย ให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด
ตั้งแต่เรื่องเทพเจ้า การเกษตร การสงครามไปจนถึงการเมือง
ใช่ค่ะ มันน่าคิดนะคะว่า ถ้าเราต้องสร้างปฏิทินขึ้นมาใหม่ในโลกยุคปัจจุบัน เพื่อให้คนในอีก 2,000 ปีข้างหน้าได้ศึกษา เราจะตั้งชื่อเดือนตามอะไร เพื่อสะท้อนคุณค่า ความเชื่อ หรือความสำเร็จที่สำคัญที่สุดของยุคสมัยของเรา